Nissan March ค่ะ 1.2e เกียร์ธรรมดา นั่งได้สบายๆ ใช้กันในครอบครัวนะคะ เดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ได้ ใครกำลังหา EcoCar ราคาเพียงแค่แสนนิดเดียวเชิญทางนี้เลยนะ กับคันนี้เลยค่ะ NISSAN MARCH ค่ะ 1.2e เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ขายเงินสดนะ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าไฟฮาโลเจนค่ะ คันนี้รถปี 2012 นะคะ ได้สีเขียวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ สภาพรถดูดีมากๆนะคะโฉมด้านหน้านี่ปี 2012 แบบนี้นะคะ ได้สีเขียวนะด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้ต้องบอกเลยว่าติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน คันนี้นะคะ เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าทางเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมา 2 จุดแบบนี้นะคะ แล้วฝาท้ายเปิดได้แบบนี้ด้วย เป็น EcoCar ที่เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ เป็น 5 ประตูนะ ตัวนี้นะคะ รถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ใครที่สนใจหารถ EcoCar ขับสบายๆนะคะ ตัวนี้ราคาเพียงแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนภายในนะคะ มาดูภายในแผงประตูกันก่อนเลยนะกระจก ฝั่งคนขับเป็นออโต้แบบนี้ด้วยนะคะ ด้านในนะคะพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง 123,000 กิโลเท่านั้นเอง วิทยุนะคะ เป็นวิทยุเดิมติดรถมาแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำด้านหลังนะคะ ด้านหลังไม่แคบนะสำหรับ Nissan March นะดูได้เลย เดี๋ยวเราดูด้านหลังกัน ด้านหลังสวยๆแบบนี้นะคะ นั่งได้สบายๆใช้กันในครอบครัวนะคะ เดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ได้นะ ตัวนี้ราคาถูกๆเลยนะคะ ราคาไม่แพง ตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องนะ มาดูฝากระโปรงนะเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลยเครื่องเบนซินนะคะรถสวยสภาพดี ค่ะตัวนี้นะคะ NISSAN MARCH 1.2e ปี 2012 เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้ขายเงินสดนะ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ตัวนี้ในราคาเพียงแค่ 128,000 บาทค่ะ EcoCar ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับปาล์มได้เลยนะ ตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะ หรือว่าสแกน QR code พูดคุยกันได้เลยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ